และนี่คือแชมพูมะกรูดอัญชันว่านหางจระเข้ที่จะช่วยบำรุงผมหนังศีรษะแล้วก็ลดอาการคันรังแคผมหลุดร่วงได้อย่างดีเยี่ยม อันดับแรกใส่ผงฟองละลายกับน้ำ 600 ml กวนไปในทางเดียวกัน กวนอย่างเบามือที่สุดค่ะทุกคน เมื่อผงฟองกับน้ำของเราละลายตัวได้ดีแล้ว เติมน้ำสะอาดลงไปอีก 1.5 ลิตรแบบนี้ แล้วก็กวนผสมให้น้ำสะอาดกับผงฟองเราเข้ากันได้ดี เสร็จแล้วเติมน้ำสมุนไพรลงไปอีก 1,000 ml ที่เราต้มไว้นั่นแหละค่ะทุกคน กวนอย่างเบามือให้ทุกอย่างเข้ากัน ตามด้วยหัวเชื้อแชมพูแบบนี้เลยค่ะทุกคนอีก 1 กิโล แล้วเราก็กวนอย่างเบามือจนกว่าจะเข้ากัน เมื่อเข้ากันดี เติมนาโนลีนที่เราละลายกับน้ำอุ่นไว้อีก 50 กรัมแบบนี้ แล้วก็ผสมให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบค่ะทุกคน เมื่อทุกอย่างเข้ากันดี เติม KT แล้วก็ KDT ที่ช่วยในการเพิ่มความชุ่มชื่น เป็นสารที่ลดแรงตึงของผิวจากกรดแล้วก็ไขมันจากพืชนั่นเองค่ะทุกคน ผสมให้เข้ากัน หลังจากเข้ากันดีเจ๊ก็จะเติมน้ำหอมกลิ่นที่เราชอบลงไป แล้วก็กวนอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ดูว่าส่วนผสมของเราเข้ากันดี แล้วก็ทำการปิดฝาไว้แบบนี้1คืนค่ะทุกคน เมื่อเปิดมาเราก็จะได้แชมพูสมุนไพรสูตรเข้มข้น